งสีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
วันนี้ท่านออกแอบบอกหลังไมค์นะคะว่าวันนี้ให้เรียกพี่
อ่าใช่
<laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะคะ วันนี้วันปีใหม่ไทยนะคะเราอยากให้ท่านสสเนี่ยช่วยอวยพรอะไรให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์หน่อยค่ะ
ได้ครับ ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์
ค่ะ
ผมเองพร้อมคณะนะประกอบด้วยท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์นะครับ
ค่ะ
ท่านนายกอัครเดชทองใจสดและสสเขตทั้งห้าเขตพรรคเพื่อไทยเรานะครับ
ค่ะ
ขอกราบราขอกราบราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านให้ความเคารพสักการะโปรดประสาทพรให้ท่านประชาชนเพื่อแม่พี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีอายุยืนยาวนานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงคิดหวังสิ่งใดในเรื่องที่ดีงามขอให้สมปรารถนาทุกประการและขอให้ท่านจงร่ำรวยครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านสสมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะที่หลายๆคนก็คงจะคุ้นเคยกันดีค่ะนั่นก็คือท่านสสโอเล่ของพวกเรานั่นเองนะคะ ท่านเป็นท่านสสเขตสองค่ะ ท่านจักรรัตน์พัวช่วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านสสคะอยากให้พูดถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นประเพณีของคนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เพราะว่า
ค่ะ
หลังจากสงกรานต์ก็คือทุกปีก็คือประมาณวันที่ สิบหก นะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องมารดน้ำดำหัวขอพรท่านรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์นะครับ
ค่ะ
ก็ทุกทุกภาคส่วนนะครับ ก็อยากที่จะมาขอพรจากท่านนะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้มาร่วมงานอย่างนี้ทุกปีนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวนี้ มีการพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดนะครับเพราะก็ต้องอาศัยรัฐมนตรีแล้วก็อาศัยสสซึ่งเป็นทีมงานเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยได้รับได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้อย่างรวดเร็วครับ
ค่ะสสโอเล่คะอยากให้อวยพรปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์หน่อยค่ะ
ครับก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลที่พวกเราคนไทยก็ต้องสืบสานประเพณี
ค่ะ ค่ะ
อันดีงามนี้ ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเฉพาะเขตเลือกตั้งที่สองนะครับ
ค่ะ
ก็อยากที่จะฝากพี่น้องนะครับ ว่าอยากให้รักษาสุขภาพนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คงจะขอบุญบารมีของพระมหาธรรมราชานะครับ แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้ดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ทุกๆท่านนะครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับ สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านสสมากๆเลยที่มาอวยพรให้กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
และผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เรียกว่าเป็นที่รักที่เคารพของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์มาอย่างยาวนานค่ะ วันนี้ท่านมาพูดคุยกับเราด้วยนะคะ ท่านก็คือท่านสสเอี่ยมทองใจสดนั่นเอง สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านสสคะไหนๆวันนี้ปีใหม่ไทยทั้งทีอยากให้ท่านอวยพรปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์หน่อยค่ะ
ครับ ครับก่อนอื่นก็ บอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่า สงกรานต์ปีนี้ ที่อำเภอหนองไผ่ ก็รู้สึกว่าจะจัดใหญ่โตขึ้นมากกว่าเก่า
อ๋อค่ะ
เพราะมีประชาชนมา ร่วมอวยพรให้ท่านสสท่านรัฐมนตรี เยอะมากนะครับสองชั่วโมงกว่าๆนั่งอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ด้วยความระลึกด้วยความคิดถึงนะครับก็
ค่ะ
เอ่อเป็น เรื่องธรรมดาว่า เมื่อคิดถึงแล้วก็ต้องมาหานะครับเมื่อมาหาแล้วก็ก็มีงานที่จะต้องมารดน้ำดำหัว
<chuckles> ค่ะ
ครับอันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ท่านมีความสุข สดชื่นสมหวัง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ สิ่งไหนอยากได้อยากเป็น ก็ขอให้สมปรารถนาเช่นเดียวกัน ก็ขอฝาก สุดท้ายว่าเป็นลูกให้คิดถึงแม่พ่อ เป็นหมอ ให้คิดถึงคนไข้ เป็นใหญ่ก็ให้คิดถึงลูกน้องทุกคน พี่น้องประชาชนต้องคิดถึงทองใจสดครับ
โอ้โฮ น่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณท่านสสมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกท่านก็สรงน้ำพระพุทธรูปซะก่อนนะคะ แล้วค่อยมารดน้ำขอ
ผู้ชมคะและบรรยากาศด้านหลังของแนนตรงนี้ค่ะก็คือบรรยากาศของการรดน้ำดำหัวนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ก็มีอย่างที่บอกไปนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งท่านสสนะคะท่านนายกอัครเดชแล้วก็รวมทั้งท่านสันติพร้อมพัฒน์นะคะทุกท่านค่ะก็มานั่งรวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อให้ตัวแทนนะคะจากทุกๆชุมชนเลยวันนี้มีพ่อแม่พี่น้องนะคะทั่วทั้งจังหวัดเลยนะคะเห็นบอกว่าตั้งแต่เหนือสุดถึงใต้สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงนะคะต่างก็ตั้งอกตั้งใจนะคะเดินทางมาระยะทางไกลทีเดียวนะคะเพื่อที่จะมาร่วมรดน้ำดำหัวนะคะในประเพณีของเราวันนี้เห็นไหมคะว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขจริงๆตอนนี้เนี่ยค่ะโอ้โหคนที่มานะคะยังคงหลั่งไหลต่อคิวเพื่อรดน้ำกันอย่างต่อเนื่องเลยผ่านมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะคะแต่ว่าเห็นไหมคะว่าคนยังหนาแน่นทีเดียวเลยค่ะแล้วก็นี่เลยตรงนี้นะคะข้างหลังแนนค่ะนายกน้อยของเรานะคะก็เปียกปอนไปทั้งตัวแล้วค่ะแต่ก็ยังคงยิ้มแย้มนะคะพร้อมต้อนรับการรดน้ำดำหัวนะคะของพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยความตั้งอกตั้งใจแล้วก็ด้วยความสุขจริงๆค่ะหวังว่าในช่วงท้ายเราคงจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันได้เลยค่ะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นช นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสง
คุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะท่านก็คือปราชญ์แห่งจังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละค่ะซึ่งท่านนะคะก็ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมดีๆกับทางจังหวัดเพชรบูรณ์หลากหลายกิจกรรมเลยและวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ท่านมามีส่วนร่วมด้วยนะคะขอต้อนรับท่านดรวิสารโคสิตานนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับครับ
ดรคะวันนี้มาร่วมงานประเพณีสงกรานต์ทั้งทีนะคะในฐานะปราชญ์ของเพชรบูรณ์เลยอยากจะให้ท่านฝากข้อคิดอะไรให้กับพ่อแม่พี่น้องจังหวัดเพชรบูรณ์หน่อยค่ะเกี่ยวกับวันสงกรานต์ค่ะ
ครับ ก็เรียนพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันสงกรานต์ซึ่งพวกเราชาวไทยก็ถือเป็นปีใหม่ของของไทยเรานะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วมันก็คือวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งธรรมดานั่นเอง แต่ว่าเนื่องจากเป็นคำว่าวันใหม่ปีใหม่เดือนใหม่เราก็ถือคำว่าใหม่เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นนิมิตหมายในการเริ่มต้นสิ่งที่ดีงามให้กับชีวิตนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ดีงามให้กับชีวิตนั้นก็มีหลายอย่างที่จะทำ ทำได้อย่างเช่นการไปทำบุญตักบาตรให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดของประเพณีของคนไทยเราก็คือการแสดงความกตัญญูกตเวทีนะครับต่อบุพการีต่อญาติผู้ใหญ่โดยการไปรดน้ำดำหัวให้ศีลให้พรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และอีกเช่นเดียวกันอย่างเช่นวันนี้นะครับที่บ้านท่านรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยซึ่งท่านเปรียบเสมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเรานะครับเราก็มาร่วมกันรดน้ำดำหัวอวยพรท่านก็เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีนะครับเป็นการแสดงสิ่งที่ดีงามเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันใหม่ปีใหม่เดือนใหม่ของพวกเราชาวไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกท่านได้ร่วมกันรักษาประเพณีนี้เอาไว้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
พร้อมกันนั้นก็ขออวยพรนะครับให้พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกคนได้ประสบความสุขความเจริญนะครับที่สิ่งใดก็ขอสมตามความปรารถนาให้ปราศจากเพศภัย
ค่ะ
ภยันอันตรายภัยใดๆทั้งปวงนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานและที่สำคัญที่สุดนะครับก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ อืม ขอบคุณดรมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะจนกระทั่งถึงตอนนี้นะคะก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วค่ะสังเกตเห็นได้ว่าท้องฟ้าของเราเริ่มเปลี่ยนสีนะคะจากฟ้าสว่างเมื่อสักครู่ตอนนี้เริ่มครึ้มแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ตกเย็นแล้วนะคะแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของเราทุกคนนะคะก็ยังคงเต็มที่นะคะกับการรับพรกับการรับการรดน้ำดำหัวของพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มค่ะสีหน้าที่ยิ้มแย้มสังเกตเห็นนะคะถ้าซูมใกล้ๆนะคะตอนนี้เนี่ยมือของนายกอัครเดชทองใจสดของเราเนี่ยนะคะนายกของเรามือซีดหมดแล้วค่ะแล้วก็ เหี่ยวหมดเพราะว่าโดนน้ำมาประมาณเกือบสามชั่วโมงแล้วนะคะแต่ว่าท่านก็ยังคงต้อนรับนะคะด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเหมือนกับตอนเริ่มต้นเลยล่ะค่ะนี่เห็นไหมคะเป็นบรรยากาศของความสนุกสนานนะคะที่ทุกคนมากันด้วยใจค่ะ คุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งท่านที่จะลืมเลือนไปไม่ได้เลยนะคะ ท่านก็คือท่านนายกอัครเดชทองใจสดค่ะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์และวันนี้มาพร้อมกับคณะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอก่อนอื่นขออนุญาตแอบสังเกตเห็นว่าวันนี้ท่านนายกของเราเปียกปอนเป็นพิเศษเลย สงสัยว่าเอ๊ะตอนที่นั่งกันอยู่เนี่ยท่านอื่นก็จะโดนรดที่มือ แต่ท่านนี้โดนทั้งตัวเลยนะคะ ประมาณสามชั่วโมงเห็นจะได้รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ครับก็ รู้สึกเป็นเป็นที่ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็เป็นที่ดีใจครับผมก็ในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับในนามผู้บริหารตลอดจนคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่ยืนอยู่ด้วยกันนี้นะครับก็
ค่ะ
มีโอกาสในวันนี้ก็ถือเป็นวันดีนะครับปีใหม่ไทยซึ่งปกติทุกปีนะครับเราก็จะจัด รดน้ำดำหัวนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
พัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับซึ่ง พร้อมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็
ค่ะ
นักการเมืองท้องถิ่นทุกๆท่านนะครับซึ่งความเป็นเพชรบูรณ์นั้นก็คือความหมายของความสามัคคีกันแล้วก็มีความรักเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับจึงได้จัดงานร่วมกันในวันนี้ครับ
ค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เห็นถึงพลังความรักนะคะ ความสามัคคีของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ คราวนี้ไหนๆก็ยังอยู่ในบรรยากาศของวันสงกรานต์อยากให้ท่านได้พูดถึงประเพณีสงกรานต์ในปีที่ผ่านมาค่ะ สามวัน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นนะครับก็ในสามวันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยนะครับก็ซึ่งเป็นวันหยุดที่ลูกหลานนะครับมีโอกาสกลับมา
ค่ะ
กราบพ่อกราบแม่กราบปู่ย่าตายายซึ่งเป็นประเพณีนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาสามวันเนี่ยนักนักการเมืองส่วนใหญ่นะครับก็ลงพื้นที่นะครับที่จะไปร่วมงานกับพี่น้องในแต่ละเขตซึ่งอย่างเช่น
อ๋อ
คุณนิพาก็เป็นสจในเขต หนองไผ่นะครับก็ลงพื้นที่ในอำเภอหนองไผ่นะครับ
ค่ะ
คุณสมคิดก็เป็นอำเภอวังโป่ง
ค่ะ
นะครับก็ลงพื้นที่วังโป่งนะครับคุณอาร์ตก็เป็นสจในเขตอำเภอเขาค้อก็ลงพื้นที่เขาค้อแล้วก็อีกทั้งสามสิบคนด้วยกันนะครับก็ต่างคนต่างลงพื้นที่ในเขต
ใช่
เลือกตั้งของตัวเองเพื่อที่จะเข้าไปร่วมงานประเพณีนะครับส่วนตัวผมนั้นก็ไปตามงาน
ค่ะ อ๋อค่ะ
หลักๆแต่ละที่แต่ละที่ที่เขาเชิญไปนะครับก็ก็มีความสนุกสนานส่วนเรื่องความปลอดภัยนะครับซึ่งทางจังหวัด
อื ม
เพชรบูรณ์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ร่วมกันที่จะประสานงานในการรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยทางจราจรนะครับซึ่งก็
ค่ะ
ถือว่าได้ผลดีเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ก็คือว่าสามารถที่จะทำให้สงกรานต์ในปีนี้ของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยความสุขแล้วก็ความราบรื่นเหมือนเช่นทุกๆปี
ครับผม ครับ
นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะในวาระของวันปีใหม่ไทยนะคะ ก็อยากจะให้ท่านนายกนะคะอวยพรปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็คุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
ครับกับ ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ได้ให้การสนับสนุน ทีมงานของกระผมนะครับอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสามสิบเขตของจังหวัดเพชรบูรณ์ในปีใหม่ปีนี้ ผมและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ก็ขอโอกาสนี้นะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้อง แล้วก็กราบอวยพรนะครับ ให้พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็มีแต่ความร่มเย็น มีการประกอบสัมมาอาชีพที่ประสบความสำเร็จนะครับ ค้าขายก็ให้มีกำไรนะครับ สุขภาพจิตสุขภาพใจก็ขอให้แข็งแรงตลอดไป ขอให้โชคดีทุกท่านครับ พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่รักครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณนะคะ ทั้งสี่ท่านเลยค่ะที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับปีใหม่นี้ก็คือปีใหม่ไทย ผมก็ขอ อวยพรให้กับพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกท่านนะครับ โดยขอน้อมนำเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงนะครับเอ่อคือคุณพระรัตนตรัยตลอดจนพระพุทธมหาธรรมราชา พระคุณผาเมือง ศาลหลักเมือง และสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ได้ประทานพรคุ้มครองพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกคนขอให้พบแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จ มีฐานะเศรษฐกิจที่ดีนะครับ มีความเป็นอยู่ที่สบาย และขอให้ทุกคนคิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ ขอให้ทุกคนขยันทำมาหากิน ขอให้ทุกคนได้รอดพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหลายนะครับ ขอให้ยาบ้าหมดไปจากแผ่นดินของเพชรบูรณ์ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเนี่ยก็อยู่กับพระเอกของงานวันนี้ของเราค่ะ ท่านก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านสันติพร้อมพัฒน์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะท่านสันติค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้นั่งยาวประมาณสาม
<chuckles>
ชั่วโมงเห็นจะได้ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมรดน้ำดำหัวให้กับท่านสันติจำนวนมากทีเดียวรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับก็จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันประเพณีที่สำคัญของไทยนะครับเอ่อเป็นประเพณีเทศกาลมหาสงกรานต์แล้วก็ยังวันที่
ค่ะ
สิบสาม ที่ผ่านมายังเป็นวันขึ้นปีใหม่
ค่ะ
วันผู้สูงอายุวันครอบครัว
ค่ะ
นะครับซึ่งพวกเราพี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับก็มีเอ่อสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่ก็คือว่าเมื่อถึงวันอันเป็นมงคลเนี่ยนะครับเราก็จะไปขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ขอพรจากผู้ผู้ที่เราเคารพนับถือ
ค่ะ
นะครับเพื่อขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับแล้วในโอกาสเดียวกันเนี่ยนะครับพวกเราชาวไทยเราก็จะไปรดน้ำเพื่อแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ
ค่ะ ค่ะ
ต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายพ่อใหญ่แม่ใหญ่ของพวกเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเอ่อข้าราชการ พ่อค้าประชาชนนะครับ ก็มาพร้อมกันมารดน้ำขอพรจากทีมงานของสส
ค่ะ
ทีมงานของข้าราชการตำรวจ
ค่ะ
ทีมงานของผู้ว่าและการจังหวัดนะครับแล้วก็อื่นๆอีกแม้กระทั่งสถาบันการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยเรามีความสามัคคีกันแล้วก็ตลอดขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานให้ความร่วมมือกัน
ค่ะ
ในทุกเรื่องนะครับเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายบรรลุเป้าหมายในการพัฒนา จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ แล้วจริงๆพวกเราทั้งฝ่ายการเมืองและก็ฝ่ายข้าราชการและฝ่ายนักปกครองท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยเรามีอุดมการณ์นะครับว่าเราจะสร้างความเอ่อเป็นธรรมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความเป็นธรรมในการบริหารในการดูแลพี่น้องประชาชนผู้ใต้บังคับบัญชาให้เขาเกิดความสุขเกิด
ค่ะ
เอ่อความสุขแล้วก็ให้เขาได้รับการพัฒนาในปัญหาต่างๆของเขา โดยเฉพาะขณะนี้เราเน้นถึงเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ย มาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรา เพราะนั้นเราวันนี้เราจึงมาสร้างความสามัคคี
อื ม ค่ะ
เพื่อ ให้เป็นที่ประจักษ์ว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยเรามีความสามัคคีกันทุกระดับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนข้าราชการ
ค่ะ
เพราะนั้นเรามีความพร้อมที่จะรับดูแลนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่บ้านเราเนี่ยให้เกิดความสุขให้เกิดความปลอดภัยเกิดความอบอุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ทุกคนจึงพร้อมใจกันนะครับมาร่วมชุมนุมกันเสมือนประกาศว่าจังหวัดเพชรบูรณ์เราพร้อมแล้วนะครับที่จะรับ นักท่องเที่ยวรับผู้มาเยือนด้วยความอบอุ่นแล้วก็ด้วยความสามัคคีแสดงถึงความพร้อมเพรียงกันของ
ค่ะ
ทุกภาคส่วนของจังหวัดไม่ว่าพี่พี่น้องประชาชนไม่ว่าอบต.เทศบาลนะครับหรือแม้กระทั่งนักปกครองส่วนภูมิภาคตลอดจนข้าราชการนะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ค่ะ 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 ก็เรียกว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งที่ชัดเจนว่าพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นมีความสามัคคีแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันมากขนาดไหนนะคะ
ครับ
คราวนี้ในโอกาสวันนี้นะคะก็ยังอยู่ในบรรยากาศของวันขึ้นปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์อยู่เลยอยากจะให้ท่านสันติค่ะอวยพรปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็คุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ด้วยค่ะ
ครับก็เนื่องจากวันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นประเพณี มหาสงกรานต์นะครับแล้วก็เป็นวันแห่งความมงคลนะครับ
ค่ะ
ที่ลูกๆหลานๆของพวกเราชาวไทยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับลูกหลานที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดทำงานอยู่ในเมืองเนี่ยทุกคนได้ มาสร้างปรากฏการณ์นะครับที่จะมารดน้ำขอพรรดน้ำเพื่อแสดงความกตัญญูต่อ
ค่ะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเรานะครับในโอกาสนี้ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับลูกๆหลานๆของชาวเพชรบูรณ์
ค่ะ
ก็จะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือนะครับตลอดจนหลวงพ่อทบ พระมหาธรรมราชานะครับ ขอจงอำนวยอวยพรให้พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ พบแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดบามาเบียดบัง แล้วก็ขอให้ลูกๆหลานๆของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ มีความรัก มีความกตัญญูต่อผู้สูงอายุ ต่อพ่อแม่ ต่อปู่ย่าตายายของพวกเรา เพื่อให้เป็นแบบอย่างกับอนุชนรุ่นหลังของเรา วันนี้ก็ต้องขอถือโอกาสนี้กราบให้พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ประสบแต่โชคดีมีชัยนะครับ แล้วประกอบสัมมาอาชีพก็ขอให้ร่ำรวย รับราชการก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านสันติมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสมาพูดคุยกับเราค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและในที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็มืดค่ำกันแล้วนะคะ กิจกรรมของเราก็เสร็จสิ้นลงด้วยดีค่ะ เดี๋ยวในช่วงท้ายนะคะ จะมีงานเลี้ยงนะคะ อีกด้านหนึ่งตรงข้ามด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ค่ะบรรยากาศของการรดน้ำดำหัวนะคะ